สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ นี่อยู่กับเกม Merge Anything นะฮะ นี่ สรรหาเล่นอีกแล้วนะครับ เหมือนว่าไปเจอมาจากโฆษณาแล้วมันแบบ มันน่าสนใจดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับ โผล่มาแล้วก็ อยู่ในห้องทดลองนะครับ เป็น ปล่อยเจ้าม้าลายไปกับโคล่านะครับ แล้วตามด้วย โปสเตอร์นะฮะบลุงเฮ้ย มันจะเป็นอะไรครับเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ย ส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ เฮ้ย มีการแบบเอาไปต่อสู้ด้วยนะครับ ไป ไปฮะ โอ้โห เป็นไงครับ ม้าลายผสมโค้กแล้วก็มีเครื่องปิ้งขนมปัง เฮ้ย เป็นการยิงโค้กที่แบบ เท่มากฮะ โอ้โหดูตั้ง36 damage นะครับ มีการใช้ ulti ด้วย โอ้โหสุดยอดโอ้ย ไม่มีใครเจ๋งกว่านี้อีกแล้วนะครับ ถึงกับอันดับขึ้นมาที่289นะครับ โอ้โหสุดๆจริง แล้วเราก็ได้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ หมอเป็น item ใหม่นะครับ เป็นหัวพ่นน้ำนะครับใช่ไหมครับ หัวต่อน้ำหัวต่อน้ำนะ ก็ยังไงครับผสมใหม่เหรอ โอเคนะครับ แต่ตอนหลักๆวัตถุดิบหลักๆเราน่าจะยังเป็นเจ้าม้าลายอยู่นะครับ ผมว่าผสมกับโค้กเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ นี่เราต้องได้เกาะนะโอ้ย power ขึ้นมาเป็น227นะครับ เฮ้ยกลายเป็นเท่นะฮะ จังหวะนี้ ลุยดิครับ227นี่ก็น่าจะโหดสุดๆแล้ว โอ้ยตัวนี้เข้า333 334เลยนะฮะ อ๋อ เปิดได้2ตัว ไปโอ้ยเริ่มมี2ตัวนะฮะ จังหวะนี้ ลุยเลย เจ้าโคกกับเจ้าม้าลายนะ เอ้า2-1ว่าไงครับ โอ้เจ้ากังไกของเขากิ้งไปแล้วนะฮะ เจ้าโคกเราจะเสีย โอ้ย เฮ้ย นี่แน่โอ้ยเขาใช้อันตีใส่เราเกือบแพ้ นี่แบบเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบผมไปดูโฆษณามานะครับ <laughs> เฮ้ยแล้วมัน เจ๋งเลยครับ ได้ม้าลายกับโค้กมานะครับโอ้แต่โฆษณาแน่นจัดเลยนะฮะ ไปครับ ก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ <laughs> โอเค ก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะกับพ่อบ้านเล่นเกมไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เราอยากได้กรรไกรอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูโฆษณาหน่อย
There's another world.
ได้แล้วนะครับ กรรไกรนะฮะกรรไกร โปสเตอร์ เป็นม้าลายแล้วกันนะไป create ขึ้นมาอุ้ย เฮ้ยตัวเดียวกับตัวเมื่อกี้เลย เหมือนตัวเมื่อกี้เลย นะครับเดี๋ยวดูกันเพลินๆไปเรื่อยๆนะฮะ117อ๋อ3ตัวเปิดได้3ตัวมาดีครับ456ก็มาดีครับ เราเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าไปหาครับมีเจ้าโค้กเป็นสายแท้งนะฮะ ตอนนี้รับ damage อยู่โอ้ยเขาเปิด ulti ขึ้นมานะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโหผิดคาดนะครับตอนนี้ทีมเราแพ้นะครับค่าพลังลบตกไป7เลยนะครับ ขนาดพลังลบเรา ชนะนะครับ ใส่โค้กไป2ใส่โค้กไป2เดี๋ยวนะผมขอสู้อีกทีแล้วกัน ข้องใจเหมือนกันนะทำไมเมื่อสักครู่นี้เรา นี่คะแนนเราขึ้นสูงกว่าเขานะครับเนี่ย สลับตำแหน่งยืนนิดนึงมา เป็นหน้า2หลัง1นะครับ เราให้เจ้า มาลาอยู่หลังนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีอันติเลยนะฮะ อันติพร้อมนะครับเดี๋ยวผมกดอันติก่อนนะครับ2ตัวของเรา โอเค ว่ายังไงครับจังหวะนี้เอ้ย เฮ้ยผมกดอันติไม่ติดเหรอเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยังไงครับเนี่ย นี่เพิ่งด่าน3เองนะฮะเนี่ย แน่นจริงๆนะฮะโฆษณามี ทุกฉาก ทุกตอนนะครับมาให้ขอร่วมอีกตัวหนึ่งดิ โค้ก2กับม้าลาย1นะครับขอพลังสูงหน่อยดิ106นะครับ ก็เป็นเจ้าโค้กเลย มีการรวมกันอีกเหรอฮะเนี่ย เฮ้ย มีการรวมขั้น3นะครับทุกคน เฮ้ย เอาดิ มีการรวมของรวมนะครับโอ้ย อย่างเท่ double โค้กนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยแต่มันก็เซอร์ไพรส์ดีนะครับว่าเราจะออกมาได้เป็นตัวไหนนะครับ ได้ตัวละครแบบไหนมาแล้วมีการต่อสู้อีกนะฮะ ยิงไปจังหวะนี้จึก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  เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันตีแรงกันครับ เปิด ulti นะฮะโอ้ยโอ้ย headshot แล้วชนะแล้วมันไม่ได้เจอกับทีมเดิมด้วยนะครับมันเจอทีมใหม่ โฆษณามาไหมฮอทดอกมาแล้วนะครับฮอทดอกกับม้าลาย แล้วก็ที่ปิ้งขนมปังนะครับ ได้ไอเทมใหม่ คือ เคมครับผมเอาครับเดี๋ยวนะ โอเคนะครับดูโฆษณาไปแล้วโอ้โห นี่เพิ่ง6 นาทีนะครับแต่จริงๆเล่นไปเป็น10 นาทีนะ <laughs> เดี๋ยว นี่ มะเขือม่วงนะครับ ฮอทดอกไป อันไหนดีนะ ขอเป็นหัวจ่าย ว่ายังไงโอ้โห221นะฮะนี่ มีแขนยาวนะครับเป็นฮอทดอกลูฟี่นะครับ ไป นี่ไม่กลัวใครอีกแล้วนะครับฮอทดอกลูฟี่ของเรา1 2 3โอ้โห520 526กับ559นะครับ ลุยมัดฮอทดอกยางยืด โอ้โห เฮ้ยโดนเจ็บว่ะ โคก ulti มาโคก ulti มา กลาง ulti มาโอ้โหสวยครับจังหวะนี้นะ สีสวยนะครับบวก25พลังลบขึ้นมา อยู่อันดับ259แล้วนะโอ้โหได้อะไรมา ขนมปังฮอทดอกนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมบอกตรงๆนะครับไม่งั้นก็จะมาบ่อยๆนะครับเพราะว่า โควิดเจ้ากรรมมันมาถึงครอบครัวผมแล้วนะฮะ <laughs> แย่เลยนะครับป้าลุย ใคร ที่เป็นอยู่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับหรือใครยังไม่เป็นก็ระวังด้วยนะ สวยครับ ลูฟี่ไปดี ลูฟี่ไปดี สวยครับไม่ต้องใช้อันติเลยเอาอันติหน่อยก็ได้ บุ๋ยไป พลังลบบวกอีก39นะครับอันดับขึ้นไปแล้ว240นะครับแล้วเราจะขึ้นอันดับ1เลยไหมฮะ <laughs> ได้อะไรมาครับเนี่ย ไอเทมใหม่แล้วนะครับเป็น อะไรวะ GPU ไปครับไปครับไปครับเรา เห็นนะ นี่ไง GPU ตัวใหม่ใส่กับอะไรดี ใส่กับอะไรดีม้าลายไหม ใส่กับม้าลายแล้วกันแล้วก็ขนมปัง ไป200 up 200 up 236นะครับสวยอยู่ <laughs> โคตรเท่ โอ้เท่เท่เท่ น่าจะเป็นสายแทงไหม โอ้โหขึ้นไป678นะครับไฟดีจังหวะนี้ แต่ละตัวนี่ก็แบบเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว บุ๋ยให้ดีบุ๋ยให้ดี จังหวะนี้ เกือบไปนะครับเกือบไปนะครับ มะเขือลูฟี่เราโดนงัดไปเมื่อกี้ นะครับตอนนี้ ได้ น้ำยี่ห้ออะไรเนี่ย คีคีให้คีคีกับ GPU มาเพิ่มอีกอย่างอันหนึ่งนะครับไว้ก่อนนะ บัตรเลเซอร์โกนะครับ เติมเงินเกมได้ ลุยต่อครับลุยต่อครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรวมข้างในลึกๆอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้แพ้ก่อน ไปครับผมโอ้โหนี่เป็นเกม ทำไปเล่นก็เล่นเพลินๆดีนะเนี่ยมันแบบว่าเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมันยิงอึออกมานะครับ โอ้โหเจ็บ ขอมั่งดิเล่นแรงว่ะ โอ้ยอันติตัวนี้โคตรแรงนะครับตัวโค้กเราโคตรแรงอะ ขึ้นไปลูก ระดับ233นะฮะ ไปต่อครับ หัวจ่ายครับหัวจ่าย โค้กนะครับ โฆษณาฮะ ไฟต่อครับไฟต่อครับยังไม่แพ้ใครนะเดี๋ยวแพ้แล้วเราค่อยอัพใหม่นะเรารวบรวมวัตถุดิบก่อนเผื่อได้ตัวเจ๋งๆ400โอ้สบายครับ492กับ600ฝ่า จากการครับ จากการครับ จากการครับโอ้โห แถวหลังว่ายังไงแรงจริงๆนะฮะจังหวะนี้ กระสุนคีขี้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วไปครับไปครับ ได้เลยครับอันนี้คืออะไร GPU เหรอหมุนมาดูดิGPU นะฮะ กับโค้ก เฮ้ยเคมดิครับจังหวะนี้ ไปครับต่อฮะก็จังหวะนี้ เราดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วเราเห็นรองเท้า น่าจะเป็น นี่เอาดิฮะจังหวะนี้ เอาเป็นตัวอะไรดี นี่แล้วกันนะครับ จะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะ ก็มาดิครับ เฮ้ย ไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลยครับ ผมรวมลึกอีก รวมไม่ได้ดูพี่ดีกว่านะครับ สวย มาลุยครับผม โอเคครับมาสิครับมาสิครับ บอกได้เลยว่า809นะครับ ก็ยังเป็น ที่ปิ้งขนมปังยางยืดนะฮะม้าลายยางยืด เริ่มมีสีขึ้นนะครับแสดงถึงความแบบ โหดขึ้นนะครับ เริ่มมีสีฟ้านะฮะ เอาเรื่องนะทำไปเล่นไปนะเกมคิดว่ามันจะไม่มีอะไรนะฮะ ได้สติกเกอร์มาหนึ่งคู่นะฮะ รวมครับรวมครับผมต้องการรวมนะฮะ ยังไงไม่ได้ตอบคอมเมนต์เกม Last Fortress ผมขออภัยจริงๆนะครับผมไม่ได้เล่นแล้วอะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาจะกลับมาเล่นใหม่นะครับมา เพราะว่าคนถามเยอะมากเลย ขอดูตัวนี้หน่อยเดี๋ยวจะรวมชั้นในนะครับ หุ้ย เฮ้ยทำไมรวมมั่วๆพลังเยอะแท้ ตอนนี้ผมต้องการตัวสีฟ้าเฮ้ย ทำไม200อัพหมดเลย เริ่มออกทรงคล้ายๆกัน ไปเรามีนี่เยอะเดี๋ยวเราจะรวมนะครับ <laughs> มันก็เข้าใจทำนะฮะ นี่หนึ่ง นี่ให้เป็นตัวหลักไปก่อนนะครับ เฮ้ย โอกาสสีฟ้า 34% นะครับโหยังได้สีเขียว ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะยังไม่ค่อยแบบ โอกาสสีฟ้า 34% เนี่ยถ้าเอาลงหมดมันไม่มีตัวเล่นนะฮะ ลบอีก อ๋อเปอร์เซ็นต์มันบอกโอกาสสีนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปเก็บวัตถุดิบกันต่อนะฮะโอ้โห14 นาทีแล้ว โอเค358ไปดีครับสีฟ้า3 2 2 3 6 2 2 7ไปครับไฟเลย เรายังห่างกันนะครับผม จึ๊กเข้ามาดิ ตัวโค้กได้อันติขึ้นไวมากเลยนะฮะไวกว่าตัวอื่น ได้มาลายมา2ตัว โอ้ถ้าใครดูจบนี่สู้ชีวิตมากเลยนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับเกมของน้องไนท์บอกเดี๋ยวพี่เล่นนะไนท์นะถ้าไนท์ดูนะ ซอมบี้นะครับเดี๋ยวพี่เล่นนะ ไปลุยต่อเลยครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวจะลองอันติตัวอื่นบ้าง นี่ เอ้ยชุบโอ้เดี๋ยวจะลองอันติขนมปังบ้างครับยังไม่เคยอันติขนมปังเลย206แล้วตอนนี้ ได้โค้ก ได้เครื่องปิ้งขนมปังนะครับเพิ่มมาอีก2แล้วก็โฆษณา แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ ได้ ไม่ต้องใช้เหรียญนะครับ แบบในการอัพตัว <laughs> น่ารักดีนะ ไปลุยต่อครับ เฮ้ยเราไปรวมอีกตัวนึงดีกว่า ไปรวมกันไปรวมก่อน เอ้ยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน ดูในสีชื่อก็ได้นะครับนี่ โอกาสเป็นสีเขียว โอกาสเป็นสีเขียว 30% นะตอนนี้ เฮ้ยโอกาสเป็นสีฟ้า 34% นะครับไป สีฟ้ามาดิ สีฟ้ามาลูกโอ้ยแลเฮ้ย เจ๋งเลยนะครับนี่ได้โอกาสเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีแลเลยว้าว ไม่ธรรมดาจริงนะครับท่านผู้ชมมีอยู่เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอ้าไหนวะ หรือผมเข้าใจอะไรผิดเอ่ย เดี๋ยวนะ ไอตัวสีม่วงเรามันอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เราเห็นว่ามันขึ้นว่าแรนะ โอเคไม่เป็นไรครับ934กับ925ก็มาดิครับ ตัวตอนนี้อันติตัวกลางวิ่งมาเยอะมากครับเจ้าขนมปังเดี๋ยวเราจะใช้ก่อนนะครับถ้าเราใช้ทัน มาดิโอ้โหใช้ไม่ทันครับ อ๋อใช้ทันครับ โอ้โห อย่างแรง อย่างแรงนะตอนนี้ มาลายนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอปิดฉากไฟนี้หน่อยครับก็ใครที่แบบอยากของเล่นเพลินๆบ้างนะครับลองรวมมาเล่นๆสนุกๆก็ผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับก็จะเป็นเกมแนวๆเนี้ย <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานผ่อนคลายนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ